ค่ะวันนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขปู่สมพงษ์เลขเทวดานะคะ แนวทางของปู่ปู่บอกว่าเขามาหลายงวดนะคะ ที่จำได้คร่าวๆค่ะประมาณ6งวดซ้อนนะคะ ปู่บอกว่าล่าสุดงวดที่ผ่านมาเขา91ล่างมาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ปู่ให้3ตัวมาก่อนนะคะ เป็นเลขเทวดาเลขภูมินะคะ3ตัวให้มาก่อน3ตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู่สมพงษ์เลขเทวดางวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นะคะ
เจริญพร
ปูกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
ปูนนทิยาเด้อค่ะ
โอ้มันเงินมันจะยาเตี้ย
ค่ะ ลูกศิษย์ของปู่ให้เบอร์โทรนนทิยามาว่าปู่มีแนวทางเลขเทวดาจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เป็นเรื่องจริงบ่คะปู่
โอ้ยังจริงเลยเนาะ
เข้ามาจักงวดแล้วค่ะปู่
มันถ้าปูมาอยู่นี่มันเข้ามา มันหกงวดแล้วบ่
เข้ามา6งวดแล้ว ส่วนมาก
เมื่อวานนี่
ค่ะ
ปูกะเขาต้องมาเอาเลขแล้วปูกะให้เขาถึงอยู่ที่มืออยู่เนี่ย
ให้ทั้ง รัฐบาลไทยให้ทั้งลาวบ่ค่ะปู่
อันเทวดามาให้ปูให้เขาเจ้าองค์จีนะ
อ๋อถ้าเทวดาเพิ่นบ่มาให้ก็คือบ่มีตัวเลขให้แม่นบ่ค่ะ
แมนแมนแมน
รัฐบาลไทยเข้า6งวดแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
มันหลายกว่านั้นอยู่ดอกแต่ว่าที่ว่าปูที่ว่าเขาเจ้าจ้อนี่มันเข้ามา ตั้งแต่06 09 92
ค่ะ
91มาหัน
ค่ะ
เมื่อมาหันเป็น91
ค่ะ บางครั้งก็เข้าบนบางครั้งก็เข้าล่างแม่นบ่ค่ะปู่
แมนแมนแมนเป็นจังซั่นแหละ
ลูกศิษย์เพิ่นเว้าให้ฟังหนูก็เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่เพิ่นบอกว่าให้โทรมาติดต่อปู่เองเลยถ้า จะรู้ความจริง
เออมันเป็นจังซั่นล่ะเพราะว่า เขาเจ้าติดตามปูมาอยู่ประจำนั่นนะคนเนี่ย
ค่ะ
คนที่ว่าเขาเป็น ไอ้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวอยู่ปากช่องแม่นบ่
หนูก็บ่ได้ถามรายละเอียดหลายค่ะ เพิ่นโทรทาง
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเรียกนั่น
LINE มา เพิ่นให้เบอร์โทรมาได้2มื้อแล้วล่ะค่ะปู่นนทิยาว่า คลิปมันบ่ทันได้มีตารางที่จะลงให้ก็เลยบ่ฝึ่งโทรเอาโทรเอาเดี๋ยวจะไปหลงลบคลิปนะคะ
โอ้แม่นแม่นแม่นอันซั่นก็ได้แต่ว่า
เพิ่นว่า
เลขปูมันเข้าดีเด้อ
อ๋อ บางครั้งก็เข้าบนบางครั้งก็เข้าล่าง เพิ่นบอกว่าปู่จะปล่อย คลิปแรกแล้วก็คลิปโค้งสุดท้ายเลขบ่เกินบน2คู่ล่าง2คู่แม่นความจริงอยู่บ่ค่ะปู่
แม่นปูให้บ่เกินสองหางดอก
อืม แล้วงวดนี้
มันสองชุดก็ไป
เทวดาเพิ่นให้มาไปค่ะปู่
มันจะได้ปู่เห็นอยู่ดอกแต่ว่าปู่ให้ปู่มึงนั่งมึงนี่ดีก่อน
ค่ะ
มันเป็นเด็กงามงามแต่ว่าปู่ให้ปู่นั่งมึงก่อนว่าคันมันเกิด เป็นแบบไหนเกิดเทวดาเป็นพันมาบอกปู่ปู่ก็สิได้บอกเพราะว่า อันให้ช่องนนทยาเนาะนี่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะนนทิยาพารวย ตอนนี้นนทิยาขออนุญาตตั้งกล้องเลยเด้อค่ะ ปู่จะได้เอาเสียงปู่ลงนำเพื่อความชัดเจนงวดที่ผ่านมาเข้า91แม่นบ่ค่ะ
นี่อันเขาเก้านึ่งตรงๆเลยแหละปู่ให้ล่างซ้ำเด้
อืม อ๋อ91
แม่น
ล่างตรงๆงวดนี้เพิ่นมาให้พอลางๆปู่จำตัวเลขได้บ่
ได้เพียงที่จำบ่ได้
เพื่อ FC ไปหาซื้อสลากกินแบ่งไว้
ทั้งท่านก็ได้เพราะว่า เกิด เฮาไปซื้อฉลากไว้บัดเทียบมันโชคดีเนาะ
ค่ะแม่นค่ะจะได้ซื้อทันแต่ว่าสรุปว่าเข้ามาเก้าเข้ามาหกงวดซ้อนแม่นบ่ค่ะปู่
ที่ว่าไล่ติดกันมานี่6 งวดนั่นแหละ
อ๋อหกงวด
ผู้ก็ถือว่าผู้แบบว่ามันออกมันสิของเพิ่นทุกงวดเนาะผู้ก็บ่ฮู้จักสิจำแนวใดเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าจำที่ว่า3 ครั้งสุดท้ายนี่06ก็มา92แล้วก็มา191ตรงๆจังซี่แหละ
ค่ะ
เลขผู้สามารถสิตรงเด้อ
อ๋อส่วนมากจะเข้าตัวตรงบางครั้งก็เป็นบนบางครั้งก็เป็นล่างนนทิยาเข้าใจถูกบ่
ถือ
แล้วงวดนี้เทวดาเพิ่นให้ตัวใดมานนทิยาพร้อมแล้วค่ะปู่
ผู้ยันมันออกแล้วเนี่ยมึง
ย้านออกลาวก็ปล่อยไปก่อนเพื่อ FC เพิ่นซื้อลาวเพิ่นก็คันเพิ่นโชคดีเพิ่นก็แบ่งปันปู่คือเก่าค่ะ
เนาะบัดเจ้ามันแบบว่าเกิดมันออกเล่าก็ที่ว่าเอากันเล่าไว้เนี่ยมืออื่นคันผู้ให้มือนี้เกิดมันออกเล่ามืออื่นจังซี่มันก็
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอากันไปจังนี้จะน้อยเนาะ
ถ้าอัดมื้อนี้นนทิยาก็จะปล่อยคลิปลงเลยตอนเย็น
เอาสั่งก็ได้ ผู้ที่บอกได้เนาะ
ๆค่ะได้ค่ะ
จะให้ผู้งามงาม ผู้เลี้ยงเมืองน่ะมันเป็นเลข คันที่ตีเป็น3ตัวเนี่ยมันจะตีเป็น509
509
แม่น ตัวเดียวคือ09ต่อไป
เด็กเทวดา ถ้าเลขสองตัวนี่คือ09แม่นบ่ค่ะ
แม่น แต่ว่าผู้ยันมันออกเล่ามืออื่นนี่นะเปรียบตัวนี้ผู้สังเกตมึงเนี่ย
บ่ได้ตัด50 59แม่นบ่ค่ะปู่
บ่
ให้ตัดแค่09หางเดียวแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น มันเป็นจังซั่นล่ะเลขปู่บ่หลายดอก
แล้วมันจะมีลางอีกบ่ค่ะปู่
เลขล่างนี่เดี๋ยวต้องรอมึงอาจจะปู่สิโทรไปหาแล้วกันปู่ได้
อ๋อสรุปว่าให้บนมาก่อนแล้วก็ลองไปซื้อลาวก่อนแม่นบ่ค่ะ
แม่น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  เอาไปติดตามเบิ่งนำบัดเทื่อมันหมาน แต่ว่าคันมันมาแล้วก็คือมาใช้ในเลขตัวเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่าเลขน้ำตะเก่านี่ มันบ่เคยติดของเพิ่นดอก ว่าต้องหันผู้สวัสดิ์นี่เลยเลขเก้าหนึ่งแม่โอ้ยเป็นได้คักได้แน่แบบ
มาตรงๆเลยป่ะค่ะปู่
โอ้ยตรงๆเลยบ่ได้กลับเลยแล้วคือยังโยมผู้นั้นบอกสู่ฟังนั่นล่ะ
งวดที่ผ่านมา91นี่เพิ่นให้มาก่อนเลขออกจักมื้อค่ะปู่
โอ้เป็นอาทิตย์
อ๋อเป็นอาทิตย์น่าจะซื้อทันเนาะค่ะ
เป็นอาทิตย์กว่าๆพุ่นแหละ
อืมเสียดายเนาะ
แต่ว่าคือว่านนี่ปู่ก็ โยมเขาโทรมาปู่ก็ฟังเลขตัวนึงมันเป็น79กับ76อ้าวปู่ก็คิดว่าเป็นเลขแล้วปู่ก็ให้เขาเจ้าไป เขาเจ้าไปโชคกับมันอยู่เด้แต่ว่าบ่หลายคนดอก
ค่ะออก79ล่าง
มันออก79ล่าง
นี่ปุ้ย
ที่นี่ปู่ บัดที่นี่มันเลขตัวเนี่ยปู่เห็นมันงามเนี่ยปู่ว่ามันต้องมารัฐบาลไทยเลข
509นี่บ่ค่ะปู่
แม่น
อ๋องวดที่ผ่านมานี่แนวทางของปู่สมพงค์.เลขเทวดางวดที่ผ่านมางวดวันที่ผ่านมานี่991ล่างตรงๆสำหรับงวดนี้ให้509ให้ตัดแค่09นนทิยาตัดถูกบ่ค่ะปู่
ถูก ตัดตัวเดียวนี่ละไม่ต้องไปเอาตัดตัวอื่นเอาตัวเดียวเลย
ค่ะกราบขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของปู่นะคะนมัสการค่ะ นนทิยาก็เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ยขออภัยนะคะเพราะว่าบางครั้งนนทิยาก็เว้า กับโยมหลายกว่าเว้ากับพระนะคะเพราะว่าเว้ากับพระกับ เจ้าจะใส่คำศัพท์นะคะนนทิยาก็เว้าผิดเว้าถูกนะคะขอโทษขออภัยนะคะแนวทางของปู่สมพงษ์ เพิ่นเป็นพระธุดงค์นะคะเป็นพระธุดงค์ แนวทางของเพิ่นเป็นเลขเทวดาเลขภูมิเลขเทวดานนทิยาว่า น่าสนใจเพราะเลขเพิ่นจะบ่หลายคู่สำหรับคนทุนน้อยนะคะ เพิ่นก็ให้มานะคะงวด เข้ามา6งวดซ้อนนะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะเข้ามา6งวดซ้อนงวดล่าสุดเข้าข้างล่าง91มาตรงๆนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ เพิ่นบอกว่าบนเป็น509นะคะ509ปู่บอกว่าเลขปู่ถามามันจะมาตรงๆให้ตัด09นะคะ ปู่บอกว่าให้ลองนะคะลองซื้อเหล้าไว้ก่อนนะคะ เพื่อออกลาวนะคะเมื่อวานนี้เพิ่นก็ญาติโยมไปหาให้2คู่นะคะให้79 76นะคะกับเขา79ล่างนะคะ ออกลาวนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็มั่นใจว่าเลข509เป็นรัฐบาลไทยแต่ว่าเฮาก็กันลาวไว้5บาท10บาทนะคะเป็นแนวทางของปู่สมพงษ์เลขเทวดานะคะงวดวันที่16มิถุนายน งวดวันที่16กรกฎาคม2568ขอโทษด้วยค่ะ นะคะ แนวทางของปู่เพิ่นก็บ่หลายโตนะคะต้องรอเลขล่างอีกนะคะใกล้ๆโค้งสุดท้ายเดี๋ยวปู่ได้เลขล่างเดี๋ยวเพิ่นจะโทรมาแล้วก็เฮาจะสรุปคลิปตอน ใกล้ๆเลขออกอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นคลิปแรก แล้วก็เป็นงวดแรกที่นนทิยาสัมภาษณ์เป็นแนวทางของปู่สมพงษ์เลขเทวดานะคะที่เอามาแบ่งปันทางช่องเฮานะคะสรุปว่าแนวทางของปู่สมพงษ์เลขเทวดางวดวันที่16กรกฎาคม2568เข้ามา6งวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมาล่าสุด91ล่างมาตรงๆสำหรับงวดนี้ให้บนมาก่อนนะคะ509นะคะให้ตัดแค่09นะคะแนวทางของปู่เพิ่นบอกว่าถ้ามันเข้ามันจะมาตรงๆนะคะเป็นเลขเทวดานะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของปู่สมพงษ์เลขเทวดานะคะ